ตรงหลังรถไฟแล้ว
โดนไหม
ตาย
ตายแล้ว
ล่วงยัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแล้ว
ตรงไหนอะ
ใครไปชาร์จกับพี่น็อตเหรอ
น็อตน็อต
โอเคผมไม่ยิงนะ
เอ้ย ดิ้นไง
ไม่รู้
แม่งวิ่งผ่านหน้าโบ๊ทไปอะ
ปืนลอยแล้ว
แม่งใช้ลูกซองเอง
มีกระสุนลูกซองไหมร้อย
เด็ดดวงคงสว่าง
น่าจะลุ้นหมด
แม่งโดนสะพุนอะ
เยอะขนาดนั้นน่าจะรู้ รู้
เมื่อกี้ใครยิงครับ
น็อตดูดูดูคนให้ด้วย
โอ้โห ยิงสมแม็กเลย
ลิดดิก ลิดดิก ใครจะเอาอะไรมันมามาเทคเอาไปนะเดี๋ยวผม
มีอะไรบ้างอ่ะ
มีเป้มีปืนลูกซองมีกระสุนลูกซอง
เห็นแต่ขามันอะตัว
หมีดำมาเอาถ้ากระสุนหมีดำ
โบ๊ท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 กับตาน็อตไปละ
มีคนสลาอีแดงด้วยครับหลังบ้านอีแดงสลา
ฮะ ล่วงไปแล้วคนนั้น
ล่วงแล้ว
ใครอยู่หลังบ้านอีแดง
มีหลังบ้านอีแดงมาอีกหนึ่งตัวระวัง
เดี๋ยวน็อตเข้า
ตายแล้ว ตายแล้ว
โบ๊ทกำลังอยู่หลังตาน็อตนะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมคุยฮะเฮ้ยเฮ้ยตะโบอย่าเพิ่งเข้าผมเห็นหัวอยู่อยู่หน้าบ้านแป๊บนึง โดนแล้วโดนแล้วระวังมันมีปืนมันโดนไปหนึ่งดอกอยู่หลังบ้านนะโบ๊ทหลังบ้านเขียว
หลังบ้านเขียวใช่ไหม
บ้านบ้านหลังที่เท่าไหร่
หลังไหนหลังสามเหรอ
บ้านหลังกลาง
อ่าหลังกลางครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกก่อนเดี๋ยวผม cover ให้ตะโบ๊ทแต่มันโดนไปดอกหนึ่งแล้วเลือดไหล
มาแล้วนะ
แต่น็อตถึงแล้วเนี่ย หลังจะให้วิ่งเลยเลยปะ
อ่ะเดี๋ยวผมดูให้ก่อน
มีคนเอาซอมบี้วิ่งมา
อยู่หลังบ้านแหละตะโบ๊ทแต่มันยังไม่ออกมาหน้าบ้านเฮ้ยมีคนวิ่งมาอีกอ๋อซอมบี้
น็อตน็อตมาแล้วนะหลังบ้าน
อ้อมหลังบ้านไปนะถ้างั้นน่ะ
อ้อมหลังบ้านนะครับ ซอมบี้คุบี้ตบมันอ่ะ
แต่เดียวว่าที่วิ่งมาตรงไอ้ที่กินน้ำนี่ไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วซอมบี้ตบมันอยู่นะครับ
ใครยิงซอมบี้
ผมยิงซอมบี้ทิ้งไปแล้วครับ
ยิงทำไม
แล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ย
มันอยู่ตรงหลังบ้านเขียวพี่น็อตแต่ว่ามันไม่ในบ้านนะไม่มีคนนะมันอยู่หลังบ้านแหละ
หลังหลัง
โบ๊ทระวังนะอ่าหลังกลางยังไม่มีใครออกมาหน้าบ้าน
นี่อยู่หลังบ้านสองคนนะ
โอ้ปรับเป็นมุมมุมมองบุคคลที่สามเลย
เออปรับตั้งนานแล้ว
ย่าเราสองคน
อันนี้ใครเนี่ยตะน็อตใช่
โบ๊ทบักดูหน่อยดิตรงข้างหลังก็มีเปล่า
ไม่มีไม่มีนะ
เปิดประตูแล้วอย่าเพิ่งยิงก็ได้ถ้าถ้ามันปิดประตูอย่าเพิ่งยิงแล้วก็หนีก่อนเลยเนาะ
อันนี้ใครกำลังจะเข้าพี่น้อยกำลังจะเข้าข้างบ้านใช่ไหม
ใช่
พยายามส่องดูตรงกระจกหน้าต่างก่อนนะก่อนจะเข้าไป
โอเคครับ ข้างหลังโล่งครับ เคลียร์ครับ
นี่อยู่ในเล้าไก่ไม่มีคน
มันโดนไปมันโดนไปดอกหนึ่งอ่ะน่าจะดิสหรือเปล่า
น่าจะพันผ้าพันแผลหรือเปล่า
ไหนวะ
แต่ในบ้านไม่มีคนนะพี่
มันหลบตรง
เพราะว่ามันเข้าตรงข้างๆ
เอาไงตอนนั้น
เห็นป่ะแล้วก็มันก็วิ่งเข้าไปหลังบ้านเพราะตอนแรกมันเดินมาหน้าบ้านโดนผมไปดอกหนึ่ง
เอาไง
เคลียร์บ้านดีกว่า ตอนนี้อูอยู่ไหน
อยู่บนหัวพี่นะเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่นะไม่ต้องกลัว
อยู่ในบ้านเหรอ
อยู่บนเขา
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วในบ้านในบ้าน
ฝั่งไหน
ในบ้านนะ
ชั้นสองชั้นสอง
หลังไหน
บ้านหลังหลังกลางครับหลังกลางกำลังพันผ้าพันแผลอยู่
โอเค
โอเค
ชาร์จเลย
อ่ะเดี๋ยวผมยิงกดไว้ให้
เฮ้ย
พี่ยิงพี่ยิง
โอเค
เอาขึ้นเลยขึ้นขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่ยิงกดให้อยู่
เฮ้ยเสื้อขาวใช่ป่ะข้างในอ่ะ
ยิงกดให้
โดนโดน
เฮ้ยเนี่ยคอนเชียนมาดูให้หน่อยแต่มันตายไปแล้วล่ะ
มันตายแล้วมันตายแล้วหมูหมูมีมอร์ฟีนอยู่
เฮ้ยผมมียาเหลืองผมมียาเหลือง
ยาเหลืองเลย
วิ่งไปเร็ววิ่งไปยาเหลือง
อันนึงอันนึง
อย่าเหลืองวิ่งเลยครับวิ่งเลยกำลัง
บนบนมีบนมีบนมีอยู่บนมีอยู่
ตะโบมียาเหลืองป่ะเพราะผมอยู่บนเขานะเอาไงให้ผมวิ่งก็ยังทันตอนนี้นะ
นี่ไงฉีดตะน็อตอยู่แล้วเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวผมดูให้ดูให้
เพนฟูด้วยเลือดออกด้วย
โอเค starting injection not resurrector อยู่
ดิว
เรียบร้อยแล้วยังโอเคเรียบร้อยแล้ว
โอเคเดี๋ยวขอโหรูนเลยเฮีย
เฮ้ยแม่ง เอ็ม โฟร์ นี่หว่า
จริงเด้
เออ
ไอ้น็อตมีเสื้อมีของอยู่หน้าบ้านนะวิ่งดูดิ
เออเดี๋ยวแป๊บพันผ้าก่อนเดี๋ยวกูดามขาก่อน
ดิว cover ดิว cover ด้านซ้ายนะ
ได้ครับ
มันมีกี่คนแน่เนี่ยดูดีๆหน่อยดิ
คนเดียวคนเดียวคนเดียว
หมดแล้วหมดแล้วไอ้เหี้ยนั่นตายแล้วไอ้คนหนึ่งอ่ะ
มันยิงผมอยู่
ขอขอขวาแล้วกัน
เฮ้ยยังอยู่เหรอ
อยู่โอ้โหเอาผมไม่ใช่ตอนปะปะทะอะ
อ๋อ
มันยิงผมอยู่ปิ้วปิ้วอยู่ตรงหน้าต่าง
มีซอมบี้วิ่งเข้าไปในบ้านเดี๋ยวผมจัดการให้
โอเค
เอ็ม โฟร์ มีกล้องออกไหมครับ
มีกล้องพร้อมครับ
ผมขอได้ไหมผมจะทิ้ง เอ็ม พี ไฟว์
ใครยิง
ให้ตะหวายเลย ให้ตะหวายเลย
อูยิงซอมบี้
มีกล้องพีโอ้กล้องรูนละ
เฮ้ยมึงซอมบี้
โบ๊ท
เฮ้ยคนคนคนวิ่งเข้าบ้านพี่แป๊บนึง
จริงป่ะ
คนคนคนแป๊บนึงเดี๋ยวผมจัดการให้ผมเห็นผมเห็น
เข้ามายัง
อยู่ตรงศพไออยู่ตรงศพอยู่ยางยางยางเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านไปแล้ววิ่งเข้าบ้านไปแล้วระวัง
ซอมบี้ซอมบี้
ไอ้เหี้ยซอมบี้ไอ้สัตว์ว่าคน
เฮ้ยอ๋อตกใจ
มันยิง
ผมกำลังวิ่งผมกำลังวิ่งไปนะ
โอเค พี่วายผม cover อยู่ครับไปเลยครับ ลางโล่งพี่ลางโล่งโล่งครับ
โอ้อยู่ในป่าปะ
ไม่ผมอยู่เขา
มีมี
เอ่อ
จะ
บอกว่าฝั่งขวาเมื่อกี้มีคนวิ่งไปทางไปทางเชนกอตคนหนึ่ง
อ่าอ่าอูอูเอ้ยเช่เช่เอ้ยไม่ใช่โบ๊ท ซอลีนให้หน่อย
ซอรีโบไม่มี
นี่นี่นี่นัดโยนให้
โอเค
รีบเคลียร์รีบออกนะครับ
คือเสียงปืนมันไปถึงตรงนู้นเลยเหรอวะแม่งวิ่งวิ่งมาวิ่งกลับเฉย
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วกำลังให้
ได้ยินดิพี่เชษก็วันที่พี่เชษโดนยิงที่เสียงกันมานั่นน่ะ
อืม
ก็ผมวิ่งมาจากชนกอตได้ยินเสียงยันชนกอตอ่ะ
แล้วใครวิ่งลงไปข้างล่างอ่ะ
ผมผมผมกำลังวิ่งไปเก็บ เอ็ม โฟร์
โอเคเรียบร้อยแล้ว
โอเค thank you แต่ต้องอยากอยากได้อีกสักซองแล้วเนี่ย
ค่อยกลับมาฉีดที่นี่
แม่งลากไปนู่นโอ้ซอมบี้วิ่งตามไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
ของหน้าบ้านบานเลยนะ
มีของหน้าบ้านอ่ะเต็มของเหลืองอะไรเนาะเคลียร์นะ
เอ้ยขวา
เก็บกระสุนหมีมา เก็บกระสุนหมีมาเผื่อผมด้วยนะถ้ามีอ่ะลูกดำอ่ะ
จะไหว
ดูขอขวาน
มาเทปืนมาเลยครับทิ้งปืนเก่าก่อน
มีลูกดำอ่ะพี่น็อตมาให้ผมบ้างเดี๋ยว
เดี๋ยวนะดูให้
โอ้ลองไปดูหน้าบ้านอ่ะเผื่อมี
เดี๋ยวผมลงไปนะพี่ดิว cover ด้วยนะครับ
ไม่เห็นว่า เอ็ม โฟร์
มีเป้ไหมอ่ะโบอยากได้เป้อ่ะ
ไม่มีเป้ไปไหนไม่รู้
ได้จุดซุ่มใหม่แล้วพี่ดิวจ้าบตรงเนี้ย
มีแม็ก
เอ็ม โฟร์
แล้วมันไม่ไม่มีเป้วะ
เออ
เอ็ม พี ไฟ ยังใช้ได้นี่ของใครอ่ะ
เอ็ม พี ไฟ ของพี่หวายเปล่า
จะไหวเอา เอ็ม พี ไฟ มาเหรอ
เปล่าครับ
เฮ้ยเนี่ยมันมี เอ็ม พี ไฟ กัน
เออ
อ้าวเก็บมาสิ
ล่วงล่วง
ใช่ป่ะ
ไปล่วงอืม
โอเคงั้นเดี๋ยวผม เคลื่อนที่ก่อนนะ
แล้วเรามาเช็คของด้านล่างดูเผื่อมีของแล้วก็วิ่งกลับมาเลย
โอเค
อ๋อไอไอเฮียไอตัวเปล่านี่ไม่ธรรมดา ใช้โมซิน
โอ้ยของที่พื้นข้างหน้าเต็มเลยอ่ะ
มีมีเวส
พี่เคนเอาพี่เคนเอาลูกกระสุนโมซินไหมพี่
เฮ้ยมีโมมีโมซินเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างล่าง
มีสองนัด
มีกล่องอะไรไม่รู้
เปลี่ยนเป้ละได้เป้ละเป้
เก็บเก็บกระสุนโมซินเมื่อเมื่อกี้พี่กับดิวยิงกดตรงหน้าต่างแม่งตัวหงอเลยเฮีย
มีเวสทหารเหลือบ้างตรงนั้น
มีเวสมีเวสมีกล่องเพียบเลยมันปั๊มของวะ
เอามาให้หน่อยครับ
เอ็ม พี ไฟ เก็บไม่ได้ว่ะ
เอ้ยเฮียซอมบี้โอ้เดี๋ยวผมแยกกับไอ้เจ็ดแม่
ดูรอบๆให้หน่อยรู้สึกเหมือนจะไม่ใช่แค่คนเดียวนั่นเนี่ย
เอ็ม พี ไฟ
ดูแล้วครับ
เก็บไม่ได้
ฝั่งขวาปลอดโปร่งครับ
พี่พี่ดิวเห็นผมป่ะเห็นผมไหมผมจะรับพันแผลครับเห็นไหมเห็นผมป่ะ
ในทุ่งก็ไม่มีนะในทุ่งก็ส่องอยู่ไม่ไม่เจอใครวิ่ง
เห็นอยู่
โอเครีบฟาร์มเลยครับ กันเหนียว
รีบเก็บรีบออก
ผมเก็บ เอ็ม พี ไฟ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยโบทถอดถอดเวทเวทโบทแล้วแม่งหายไปไหนวะเนี่ย
โบ๊ทวันหลังจะถอดตรงนั้นนะ
พลาดละไอ้เฮ้ย
อ้าวไม่ของอยู่ตรงหน้าบ้านเกิดเลยอ่ะ
เฮ้ยโบทเก็บปืนโบทโบทใช้โมเซนได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยแม่งมีเวทในตำนานด้วยพี่ดิว
เอาไหมพี่มั้งเนี่ย อ๋อเวทเวท เวทเครื่องบินน่ะเหรอ
เออเวทที่เราเคยเจอกันน่ะ
ใครมีเลื่อยมั้งอ่ะ
ไม่มีหรอก <laughs> อันนั้นต้องหาเองหาบ้านหาไอ้พวกบ้านเล็กๆอ่ะ
จะหั่นลูกซองแล้ว
ซอมบี้ซอมบี้ข้างหลังใครน่ะ
โอ้ย
จะมาผมจัดการให้
ผมต้องทิ้ง เอ็ม พี ไฟว์ แล้วว่ะเก็บไม่ได้ว่ะ
ทิ้งไปเลยพี่
ทิ้งไปเลย
แต่ว่ามี เอ็ม สี่ แล้วไม่ต้องใช้ เอ็ม พี ไฟว์ แล้ว
แต่ เอ็ม สี่ รู้สึกไม่มีแม็กนะ
เฮ้ย พี่หวายพี่หวาย
โอ้ยแม็ก
เจอ
เอาก็ได้เยอะแยะ
ในในกล่องเหลืองนี่เจอกระสุนในนี่เต็มเลยอะ กระสุน
ใครจะเอาเฮ้ยหลบหน่อยครับเดี๋ยวผมจะเอาเวทไปฝากพี่ชายผมหน่อย
เฮ้ย เอ็ม สี่ ไม่มีตัวแต่งเลยอะยิงได้เหรอ
มีมีมันบั๊กจะไหว
อย่าเดี๋ยวเราไปแล้วกันนะ
น่าจะบั๊กนะลองเข้าออก เข้าออกเกมใหม่
งั้นผมวิ่งไปจุดซุ่มแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวผมเก็บไอ้นี่ไปให้พี่เดี๋ยวผมเก็บขึ้นไปเอาไปให้เลยแป๊บนึง
พี่วิ่งไปละพี่วิ่งไปละ
ไม่ต้องก็ได้พี่เดี๋ยวผมเก็บไปให้
เนี่ยใกล้ละ
อ่าแล้วผมวางไว้นะพี่ดิวมีลูกกระสุนโมซินกี่ลูกครับ
เฮ้ยมันมีกางเกงวางเกงกูรูดว่ะ
ไอ้นี่มันรูไอ้นี่มันอะไรเนี่ย เวทอะไรเนี่ยกี่เวทหลายช่องเลยเนี่ย
พี่ไฟฟ้าด้านซ้ายแป๊บนึงนะครับ
ด้านซ้าย
เดี๋ยวผมจะกลับเลยนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ซุปละ
เนี่ยเวทในตำนานเนี่ย
อ้าวทำไมของมันของนี่เรายิงมันตายมันของมันร่วงขนาดนี้เลยหรือว่ายังไง
ไม่มันมันน่าจะมาปั๊มกันอะ มันคงยืน
กล้อง
ไหนไอ้
กล้องมันรูน
ไอ้คนนั้นฝั่งไปแล้วเหรอ
กล้องรูนทิ้งเลย
โบ๊โบ๊ทขอเวทในตำนานหนึ่งนะ
ฝั่งไปยังไอ้คนนั้นอะ
เออลากตัวยัง
สั่งไปแล้ว
แต่โบ๊ทเนี่ยมีเสื้อก๊อกก้าเนี่ยเอาเปล่า
นี่นี่เดี๋ยวใส่ใส่นี่
กูขึ้นกูขึ้นไปหาใครดีว่ากูต้องการ
ไหนอะเสื้อกอก้า
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงหน้าบ้านเนี่ยมาเอาเลย
Just one mistake is all it will take. We'll go down in history. Remember me for centuries. We'll go down in history. Remember me for centuries.